สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมกลับสู่รายการขโมงโฉงเฉงหลังจากลากันไปเมื่อ 24 ชั่วโมงที่แล้วมานะคะ วันนี้เจอกันวันพุธนะคะ พุธที่ 12 มิถุนายน 2567 อยู่กับเฟิร์นค่ะ สุดาพันธ์จุนเอียดนะคะ วันนี้ขโมงโฉงเฉงยังคงมีเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างกันอยู่นะคะ รวมไปถึงเรื่องราวร้อนๆฮอตๆแรงๆหาชมกันได้เบาๆก็มีนะของเราไร้สาระก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือแนะนำรายการนะคะ เข้าไปได้ทาง เพจ Enjoy ซอย 6 ค่ะ แล้วก็ทางด้านของ YouTube พิมพ์ Enjoy ซอย 6 เช่นกัน N ใช้ตัว N ธรรมดาเลยนะคะ N แล้วก็ขีด JOY Joy ซอย 6 ค่ะก็สามารถแนะนำติชมรายการกันได้ 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ นับจากนี้เป็นต้นไป ตอนนี้หลายคนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็จะเห็นกิจกรรมการวิ่งธงนะคะ ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 กันอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งเมื่อช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็วิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะสงขลาหาดใหญ่ แล้วก็เมื่อวานนี้ไปอยู่ที่จังหวัดพัทลุงมาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนค่ะสำหรับช่วงเริ่มต้นค่ะสำหรับกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์วันที่ 3 นะคะวันนี้เนี่ยส่งต่อให้กับจังหวัดนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยเมื่อวานนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้นำ หัวหน้าส่วนนะคะรองผู้ว่าราชการหัวหน้าส่วนแล้วก็ประสบนิกรชาวจังหวัดพัทลุงเนี่ย เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์กันทั่วเลยค่ะซึ่งเริ่มต้นจากศาลหลักเมืองพัทลุงเพื่อส่งต่อให้กับจังหวัดนราธิวาสในบริเวณเขตรอยต่ออำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงกับอำเภอชะอวดจังหวัดนราธิวาสขออภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะอย่างสมพระเกียรตินะคะตลอดเส้นทางก็จะมีพสกนิกรและพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นออกมาโบกธงชาติและธงตราสัญลักษณ์กันคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดพัทลุงเมื่อวานนี้นะคะ ศาลหลักเมืองพัทลุงเนี่ยจะอยู่ที่ตำบลท่าไม้หรำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งก็ถือเป็นสถานที่จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์คืนที่2นะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ หลังจากที่จังหวัดพัทลุงได้รับธงตราสัญลักษณ์จากสำนักงานเทศบาลตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงซึ่งก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองร่วมกันเป็นจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแสดงพื้นบ้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมไปถึงกิจกรรมเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจหลังจากนั้นก็มีการร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดำริริเริ่มของในหลวงรัชกาลที่ 10 เลยก็ว่าได้นะคะซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะคะแล้วก็จะมีการ ทำกิจกรรมเฉลิมฉลองกันทั้งวันเลยละค่ะ แล้วก็ ช่วงวันนี้นะคะขออภัยช่วงวันนี้นี่จะไปที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าเรายังไม่มีภาพนะคะคงจะต้องอัปเดตกันในช่วงของวันนี้เพราะว่ากิจกรรมปกติแล้วในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็จะมีช่วงบ่ายด้วยนะคะซึ่งก็จะมีการ ทำกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆจังหวัดค่ะถือเป็นกิจกรรมที่ถ้าเกิดว่าใครได้เข้าร่วมเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมากซึ่งตอนที่มาสงขลาเนี่ยต้องเล่าว่าตัวเองก็ได้ไปร่วมกิจกรรมสำหรับการ รับธงตราสัญลักษณ์ในกิจกรรมที่สงขลาได้จัดขึ้นเช่นกันนะคะเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในห้วงของกิจกรรมหรือนิทรรศการต่างๆเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหมันทำให้เราเนี่ยภาคภูมิใจความรู้สึกมันปริ่มปรีอยู่ภายในหัวใจบอกไม่ถูกถ้าเกิดว่าใครได้เข้าไปแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นภาพมุมสูงเนี่ยจะนึกออกเลยว่านี่คือกิจกรรมที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะที่ผู้คนแล้วก็ประสงค์นิกรชาวไทยออกมาร่วมกันนะคะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อเฉลิมฉลองแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เมืองไทยได้จัดขึ้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เข้ามาใกล้ตัวแล้วก็เข้ามาใกล้สำหรับพี่น้องประชาชนในทุกๆจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะส่วนวันนี้เนี่ยก็รอชมภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชและกันค่ะว่าจะมีกิจกรรมที่ สวยงามแบบนี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดไหนอำเภอไหนกันบ้างนะคะแล้วก็จะมีการส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นข่าวแรกนะคะสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรมในช่วงนี้ค่ะที่หลายคนก็เห็นกันอยู่เพราะว่าเวลาเขาจัดเนี่ยเขาก็จะจัดในหอประชุมแล้วก็ออกมาจัดในท้องถนนเพราะว่ามีการแห่ธงด้วยนะคะวิ่งเดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองค่ะ